บทที่ 5436 งานเลี้ยงที่เรียบง่ายของตระกูลอิโตะในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนทิศทางการพัฒนาในอนาคตของตระกูลอิโตะไปอย่างสิ้นเชิง นานาโกะตัดสินใจว่าจากนี้ไปเธอจะทำทุกอย่างเพื่อปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักบู๊ในขณะที่ยูฮิโกะอิโตะตัดสินใจเริ่มมองหาผู้จัดการมืออาชีพที่เหมาะสมทันที โดยมอบตระกูลอิโตะให้กับทีมผู้จัดการมืออาชีพรับผิดชอบการดำเนินงานในฐานะตัวเขาเองอยู่เบื้องหลัง คอยควบคุมทิศทางการพัฒนาของตระกูลอิโตะและตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้บริหารมืออาชีพจะไม่นำพาตระกูลอิโตะตกต่ำ ด้วยวิธีนี้นานาโกะก็ไม่ต้องเสียสมาธิกับธุรกิจของตระกูลอิโตะอีกต่อไป พ่อและลูกสาวคู่นี้ในใจเต็มไปด้วยความปรารถนาในอนาคต และนานาโกะอิโตะก็เข้าใจความจริงเช่นกัน ในอนาคตไม่สำคัญว่าเธอจะบรรลุผลในเชิงบวกกับเย่เฉินได้หรือไม่ สิ่งที่สำคัญคือตราบใดที่เธอฝึกฝนอย่างหนัก ในอนาคตอันยาวนานเธอสามารถอยู่เคียงข้างเย่เฉินได้ตลอดเวลา ตราบใดเธอและฉันยังมีปลายทางเดียวกัน จะไม่ลืมสัญญา จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนรักเราจนกว่า ดวงตะวันทอแสงสุดท้าย วันต่อมา อันฉีซานซึ่งนอนอยู่ในว่านหลิววิลล่าและเขาก็หลับสบายทั้งคืนไม่ตื่นมาช่วงตีสองเหมือนเคยจนกระทั่งสว่าง เขานอนหลับสนิทมากเมื่อวานนี้และวันนี้ เกือบจะเหมือนกับว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยหลับลึกเช่นนี้เลย และในอีกด้านหนึ่งหลังจากภรรยาของเขาไปเยี่ยมตู้ไห่ชิง เพื่อค้นหาเบาะแสเย่เฉินเมื่อวานนี้นางก็ไปหลายแห่งในจินหลิงเช่นกัน และร่างกายของนางก็เหนื่อยล้าพอสมควรดังนั้นในตอนนี้นางจึงยังคงนอนหลับสนิทอยู่ ในขณะที่อันฉีซานนั่งอยู่คนเดียวบนโต๊ะริมหน้าต่างและเริ่มใช้กระดาษ ปากกากำลังเขียนอะไรบางอย่าง1 ชั่วโมงต่อมาหญิงชราก็ตื่นขึ้นหลังจากคืนนี้ร่างกายของเธอก็เหมือนกับตอนที่เธอตื่นเมื่อวาน เธอรู้สึกผ่อนคลายและสบายมาก และแม้กระทั่งการหายใจของเธอก็ดูราบรื่นขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อเธอเห็นว่าชายชรากำลังเขียนอะไรบางอย่างที่โต๊ะ เธอจึงเดินไปหาเขาและถามเขาว่า ฉีซานคุณเขียนอะไรอยู่เหรอ อันฉีซานหันกลับมาและพูดกับหญิงชราว่า เขียนสิ่งต่างๆที่ฉันจำได้เมื่อวาน เมื่อหญิงชราได้ยินสิ่งนี้เธอก็รีบถามอย่างตื่นเต้นทันทีว่า คุณจำอะไรได้บ้าง อันฉีซานพูดอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่าฉันจะจำทุกอย่างได้ จำได้ทุกอย่างเลยหรือ หญิงชราถามด้วยความประหลาดใจ คุณยังจำเรื่องทั้งวันได้ใช่ไหม คุณจำสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนเช้าได้ไหม อันฉีซานพยักหน้าและพูดว่า เมื่อวานนี้ตอนที่ฉันตื่นนอนคุณถามฉันว่าฉันหลับสบายดีไหม ในทำนองเดียวกันฉันบอกว่าฉันไม่ได้นอนหลับดีขนาดนี้มาหลายปีแล้ว แล้วฉันก็บอกว่าบางทีฉันอาจจะเหนื่อยเล็กน้อยจากเที่ยวบินเมื่อวันก่อนและในเวลานั้นคุณก็ประหลาดใจและถามฉันว่าจำอะไรได้อีก หญิงชราถามอย่างตื่นเต้น แล้วต่อไปเป็นไง คุณจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอีก อันฉีซานพูดอีกครั้ง แล้วคุณก็พาฉันไปหาชงชิวและย่าหลิน แถมยังแนะนำให้ฉันลองพยายามจำทุกอย่างและพวกเขาจะทดสอบฉันใหม่ในวันนี้ ว่าฉันจำได้มากแค่ไหน หลังจากพูดอันฉีซานก็พูดอีกครั้ง จากนั้นฉันจำได้ว่าทุกคนกำลังคุยกันว่าสภาพแวดล้อมของว่านหลิววิลล่าทำให้ฉันดีขึ้นหรือเป็นเพราะอภิปรัชญาฮวงจุ้ยของวิลล่าหลังนี้กันแน่ โอ้พระเจ้า หญิงชราพูดอย่างตกตะลึง ดูเหมือนว่าคุณจะจำได้ทุกอย่างจริงๆ อันฉีซานพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า ในตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไร แต่ก่อนหน้านี้ฉันจำอะไรยังไม่ได้เลย หญิงชรามีความตื่นเต้นพลางพูดพึมพำต่อไปว่า เยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆ ไม่เพียงแต่อาการของคุณจะไม่เลวร้ายลง แต่กลับดีขึ้นมากความทรงจำเมื่อวานของคุณยังจำได้ชัดเจนกว่าฉันมาก ส่วนความทรงจำก่อนหน้านี้ฉันเชื่อว่ามันจะค่อยๆกลับมาได้ ถึงจะจำไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรตราบใดที่เราช่วยคุณเล่นเกมทบทวนความจำ คุณจะจำมันได้อย่างแน่นอน ขณะพูดเธอกล่าวอีกที งั้นลงไปข้างล่างแล้วบอกข่าวดีกับชงชิวและคนอื่นๆกันเถอะ บทที่ 5437 ในห้องอาหารที่ชั้นหนึ่งในเวลานั้นอันชงชิวพูดกับหลี่ย่าหลินขณะรับประทานอาหารว่า ย่าหลินวิดีโอของเมื่อวานได้รับการตัดต่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว นายคิดว่าพ่อของฉันจะจำเรื่องเมื่อวานได้มากแค่ไหน หลี่ย่าหลินยิ้มพูดว่า ฉันคิดว่าวันนี้มันจะต้องเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างน้อยลุงอันควรจะจำมันได้ หลี่ย่าหลินไว้วางใจในตัวเย่เฉินอย่างมากเมื่อคิดถึงเรื่องนี้แสดงว่าเย่เฉินจะต้องปรับปรุงสิ่งดีๆกับบ้านหลังนี้มากพอสมควร ในเวลาเดียวกันเย่เฉินก็ขับรถไปที่บ้านของป้าลี่ตามกำหนด เตรียมที่จะไปกับคลอเดียเพื่อรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยจินหลิง ในเวลานี้คลอเดียได้เตรียมใบรับรองและจดหมายตอบรับและพร้อมที่จะไปมหาวิทยาลัยจินหลิงแล้ว เมื่อเผชิญกับชีวิตในมหาวิทยาลัยที่กำลังจะมาถึง แม้ว่าภายนอกคลอเดียจะดูสงบแต่ภายในใจเธอก็มีความคาดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นความฝันที่คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ตั้งตารอมานานหลายปีตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ในขณะเดียวกันหลินหว่านเอ๋อจากคฤหาสน์ซิจินในใจก็เต็มไปด้วยความคาดหวังเช่นกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่เธอรอคอยไม่ใช่ชีวิตในมหาวิทยาลัยแต่อย่างใด สิ่งที่เธอรอคอยคือช่วงเวลาที่เธอได้พบกับเย่เฉิน สำหรับช่วงเวลานี้หลินหว่านเอ๋อได้เตรียมตัวมาเป็นเวลานานและฝึกซ้อมในใจของเธอเป็นเวลานานแล้วเช่นกัน เธอยังเตรียมเอกสารและใบแจ้งการรับสมัครของเธอเอง และขอให้พี่สาวซีอานขับรถไปส่งเธอที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าใกล้มหาวิทยาลัยจินหลิงก่อนเวลาเพื่อรออีกฝ่าย จากนั้นใช้เวลาขับรถประมาณ 10 นาทีจากห้างสรรพสินค้าถึงมหาวิทยาลัยจินหลิง แผนของเธอคือตราบใดที่คลอเดียมาถึงมหาลัยเพื่อลงทะเบียนให้เสร็จเธอจะให้พี่สาวซีอานขับรถไปที่นั่น เธอได้ทราบขั้นตอนการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว ไม่ว่าวิชาเอกใดๆนักศึกษาใหม่จะต้องดำเนินการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้ว ทางมหาลัยจะลงทะเบียนนักศึกษาทำบัตรนักศึกษาและบัตรมหาวิทยาลัย และในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จะแจ้งข้อมูลชั้นเรียนให้นักศึกษาใหม่ทราบ ได้แก่เลขที่ห้องเรียนที่อยู่อาคารห้องเรียนและชื่อครูผู้สอน นอกจากนี้ทางมหาลัยจะแจ้งเลขที่อาคารหอพักให้นักศึกษาใหม่และมอบกุญแจหอพักให้ จากนั้นนักศึกษาใหม่สามารถไปที่หอพักเพื่อจัดที่นอนของตนเองได้ เมื่อพิจารณาว่าเย่เฉินจะต้องตกใจมากเมื่อเห็นเธอและมีโอกาสมากที่เขาจะต้องหาวิธีเพื่อตรวจสอบว่าเธอจำเขาได้ไหม เมื่อคลอเดียเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนและไปที่หอพัก จากนั้นเธอจะรีบไปลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ ด้วยวิธีนี้เธอสามารถหลีกเลี่ยงการพบกับเย่เฉินในที่สาธารณะได้ และกำหนดสถานที่ที่เธอและเย่เฉินจะได้พบกันอีกครั้งในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวของหอพัก เพียงแต่ว่าหลินหว่านเอ๋อไม่แน่ใจว่าเย่เฉินจะปรากฏตัวในวันนี้หรือเปล่าก็เท่านั้น แต่ตามการคาดเดาของนางถ้าเย่เฉินมาพร้อมกับคลอเดียเพื่อรายงานตัวนักศึกษาใหม่ เขาก็น่าจะไปหอพักกับคลอเดียด้วยในฐานะผู้ปกครอง และในขณะที่นักศึกษาใหม่เพิ่งเข้ามาในมหาลัย และหอพักหญิงก็ยังไม่ได้ลงตัว ดังนั้นผู้ปกครองที่เป็นผู้ชายจะไม่ถูกปฏิเสธห้ามเข้าอย่างแน่นอน และเมื่อนางมาถึงหอพักช้ากว่าคลอเดีย1ก้าวเย่เฉินควรจะอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ หากเย่เฉินไม่ได้พาคลอเดียไปรายงานตัวที่มหาลัยในวันนี้ นางก็ไม่กังวล ท้ายที่สุดนางได้แจ้งทางมหาลัยล่วงหน้าแล้วให้จัดตัวเธออยู่ในห้องพักเดียวกัน แม้ว่าวันนี้เธอจะไม่ได้พบเย่เฉิน แต่เธอก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคลอเดียไว้ก่อนได้ไม่ใช่เหรอ และหลังจากนั้นค่อยหาโอกาสที่จะพบกับเย่เฉินอีกครั้ง